สวัสดีค่ะ มาได้ค่ะเด้อ มาเผชิญความหนาวด้วยกัน โอ้โห <laughs> ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรหัวเราะอย่างเดียวแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> งึดหลายเด้องึดหลายบ้านยายสนพี่น้องเอ้ยขาวอากลากไปหมดเลย มันไม่ใช่เป็น มันไม่ใช่เป็นฟองไอ้ หิมะลงมามันเป็นเม็ดลงมาพี่น้อง มันเหมือนเม็ดสาคูเม็ดใหญ่ร่วงมา โอ้ยอยากหัวเอ้ยยายสนเอ้ยแกนี่จะได้อุ่นก็เข้าไม่ในปีนี้ <laughs> หนีกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยคักหลายพี่น้องเอ้ยเดินอ้อมบ้านอีกแล้วเด้อนั่นแหละยายสนถึงบอกว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าหนีกันเด้อยายสนไม่ได้ไปทางไหนจักทีเพราะว่ามันมีแต่หนาวกับหนาว ถือกล้องอ้อมบ้านให้พี่น้องดูอยู่อย่างนี้แหละอุ้ยคัก <laughs> ร้องเพลงไม่ออกหัวอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ยดูกิ่งแอปเปิลยายทั่วพี่น้องเอ้ยตะปุตะปิตะมุตะมิอยากลัดกินก็ ก็ลัดไม่ได้ <laughs> ดอกก็ออกไม่ได้พี่น้อง บ้านอื่นเมืองอื่นเขาเจนจะได้กินหน่วยเราเห็นเขาเก็บหน่วยน้อยไปจิ้มน้ำพริกกันบับบับอยู่พี่น้องเอ้ยแต่บ้านยายสนป้าสมบัติอะไรนะพี่น้องเอ้ยขอโคราชคักๆเถอะ <laughs> ร้องเพลงไม่ออกหัวเอาเด้อพี่น้องเด้อเออมาเด้อดูเป็นหมู่กันพี่น้อง <laughs> บ้าบ้ายังกันนี่หาดูยากอยู่เด้อพี่น้องเด้อหนาวที่ตายมาออกไข่พี่น้องดูดูมันหล่นลงมาจากหลังคาเถอะพี่น้องดูเถอะ <laughs> พี่น้องจ๋าดูกระโต <laughs> เอาก็ซึกสือไตเกซึกสือไตเกบัด <laughs> มันเป็นมันเป็นฤดูไหนกันแน่นี่นะ ดูมันหล่นลงมาเป็นกองเลยพี่น้องเอ้ย มันก็ <laughs> บ้า รถดำมาดำเม็ดสาคูเอาไว้พี่น้อง มันก็รถดำมาดำเม็ดสาคูเอาไว้นี่เด้ ป้าสิบล้อไหนมาเทเอาไว้พี่น้องเนาะ <laughs> ดูเถอะดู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 อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนเด้พี่น้องเออดูใหม่เมื่อกี้ล่มตะคุบก่อน น่ะ มันเหมือนเม็ดสาคูเลยเด้พี่น้อง อืม ปาดไอ้อย่างคักพี่น้องเอ้ยมาสะอ่อนความงามความหนาวเด้อพี่น้องเด้ออู้จับกับมือแข็งแล้ว ปาดจะกับบ้านสมบัติอะไรพี่น้องเอ้ยดอก เม็ดสาคูหล่นลงมาจากฟ้าเนี่ย เมล็ดสาคู ดู โอ้ยหนาวไม่หนาวกับปากเขียวปากแหลกมันเลยพี่น้องเอ้ย ว่าต้นทิวลิปบ้านอื่นเขาขึ้นแดงละเรื่องเหลียงละเลดพี่น้องดูบ้านยายสนพี่น้องจะให้ดูต้นทิวลิปบ้านยายสนมีอวดกับเขาอยู่เด้ <laughs> ตะเกาะ ตะเกาะคือยายสนนี่แหละพี่น้องเอ้ย จองดองแจงแดงอยู่นี่ขึ้นไม่ได้โผล่โผล่มาก็โดนหิมะโผล่มาก็โดนหิมะพี่น้องเอ้ยตายเลยอีทีนี่เซ็ตกล่องดองเลย จะมีหนาร้อนก็เขาไม่เนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเบิดคำสีเว้า เบิดคำสีเว้าอีหลีได้พี่น้อง เฮ้ยคักหลาย อืมเข้าบ้านเถอะ เดี๋ยวเป็นไข่มาผัวดาวอีกพี่น้อง <laughs> อยู่เป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่มีอะไรหลายดอกมาดูพี่บ้านี่ ลูกโป่งก็เหี่ยวหมดแล้ว <laughs> ผูกก็ไว้คุณตาบอกว่ามันหนาวเด้อลูกโป่งเธอมันเหี่ยวหมด พี่น้องเอ้ยจะให้ดูอะไรเด้อ <laughs> วันแรงงานพี่น้องเออมาตกแต่งต้นไม้ตรงนี้พอใหญ่ก็ตลกตลก ยายสนบอกว่าอุ้ยลูกโป่งฉันเหี่ยวลูกโป่งฉันเหี่ยวหมด <laughs> คุณตาบอกว่า ลูกโป่งเธอมันหนาวเดี๋ยวมันโหดเบิด <laughs> โอ้ยคักแต่สองตายายเอาจริงๆของเขาตัวพี่น้องดูว่ามันเป็นออดปอดแอดแปดยังไงก็ไม่รู้เออสงสัยมันหนาวคือพ่อใหญ่บ้านอ่ะมันเปื่อยไหมพี่น้องดูพ่อจับยังกันนี่มันเปื่อยเออใช่จริงๆพี่น้อง นึกว่าแต่คุณยาคุณตาว่าเล่นว่าลูกโป่งเธอมันหนาวหรอมัน <laughs> ลูกโป่งเธอมันหนาวนะมันหดมันเหี่ยวเมดว่า <laughs> โป่งโป่งอยู่ยังนี่โป่งโป่งอยู่ยังไงเราก็หนาวหลายก็แฝบเมดพี่น้อง <laughs> อุ้ยเอานะมันใหญ่เท่านี่ดอกเด้แต่อีตอนนี้พ่อมันหนาวพี่น้องเอ้ยมันหดเหลือแค่นี้ <laughs> อยู่เป็นหมู่กันเด้อโอเคเด้อพี่ๆน้องๆจ๋าอย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูแลสุขภาพกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เอาไว้ดูเล่นเด้อพี่น้องเด้อ